มื่อคืนก็เลยแบบ กินข้าวผัดทำข้าวผัด เอาไข่ไปทำข้าวผัดหมดเลย ไม่เหลือไข่ ตอนนี้เฟย์ไม่มีไข่นะครับ ตอนนี้เฟย์
ตอนนี้เฟย์ไม่มีไข่นะครับ
ทำไมคำพูดคำจามันดูแย่จัง <laughs> เฟย์ไม่ได้เฟย์ <laughs> ขอโทษครับ ขอโทษครับ พอดีเพิ่งตื่น พอดีผมเพิ่งตื่น ใครก็ได้ห้ามผมที ผมเพิ่งตื่น <laughs> ผมเพิ่งตื่นผมก็เลย <laughs> เอาผมเคยมีภาพจำ มีคนเล่าให้ผมฟังว่าไส้กรอกแดง มันทำมาจากเนื้อหมา <laughs> แล้วผมก็เชื่อจริงๆ ผมก็เชื่อจริงๆว่ามันทำมาจากเนื้อหมา รู้ไหมเพราะอะไร เพราะว่าตอนเด็กๆใช่ไหมตอนเด็กๆอ่ะผมเห็นหมา ผมเห็นน้องหมา แล้วไอ้นั่นอ่ะไอ้กระจู้กระจู้กระจู้จู้จู้น้องอ่ะจูจู้น้องอ่ะจูจู้น้องอ่ะมันเหมือนไส้กรอกแดงจริงๆด้วย <laughs> จูจู้น้องหมาน่ะมันเหมือนไส้กรอกแดง แล้วผมก็เชื่อว่าไส้กรอกแดงน่ะ มันทำมาจากจูจู้น้องหมา แล้วพวกนายก็จะกินไส้กรอกแดงแบบไม่ปกติอีกต่อไป แล้วพวกนายกินไส้กรอกแดง พวกนายจะนึกถึงผม นึกถึงผมตอนที่เราอะมันทำมาจากจูจู้หมา เอาอารมณ์เหมือนไอติมอันนึงเลยครับ ที่เล่นชื่อเล่นว่าไอติม <laughs> ใช่ไอติมอันนั้นก็เหมือนนะ แต่ว่าแบบ อันนี้มันเหมือนกว่าไส้กรอกแดงมันคล้ายกว่า เพราะว่าผมเคยมองไง ผมเคยมองอะแล้วมันเหมือนมากเลยนะ เอาพูดแล้วก็เสียวๆเหมือนกันนะครับไส้กรอกแดงเหมือนอันนี้เนี่ย <laughs> เพราะผมเองก็เป็นหมาเหมือนกัน เขาพูดอะไรก็ไม่รู้น่าเกลียดทุเรศ เอา